<chuckles> มาแล้วค่ะ ที่โทรหาคุณป้านั่นแหละ
แป๊บนึง
จ้ะ เพิ่งมาถึงเหมือนกันใช่ไหมคะ? ขนมจีนน้ำยาปู นี่ไงเจ้ง้อ เจ้ง้อขนมจีนน้ำยาปู ตลาดหนองชากค่ะ นี่เพิ่งมาถึงนะคะ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้น้ำยาปู โอ้โฮ ข้นมากเลยค่ะ ปูเป็นก้อน ๆ เลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
คนคนที่จะเห็นนะปู
น้ำยาปูต้องคนขึ้นมาอย่างงี้นะคะ ถึงจะเห็น อืม อืม น้ำยาปูนะคะ อ่า วันนี้เรามาดูน้ำยาปลา
ถึงนั่นน่ะ
โอ้ นี่น้ำยาปลาหม้อใหญ่เลยนะคะ กะทิปลาค่ะ หอมมาก หอมมากค่ะ หอมมาก นี่พวกผักนะคะ ผักเครื่องเคียง เยอะ วันหนึ่งขายเยอะขนาดนี้เลยค่ะ อืม ขนมจีน อันนี้เป็นแป้งหมักใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแป้งสดค่ะ
ใช่ใช่
นี่แป้งสด
แป้งสดที่อยู่ในใบตอง
อา ที่อยู่ในใบตองนี้เป็น เป็นขนมจีนเส้นสด อันนี้เป็นขนมจีนเส้นหมัก
มีสองโล
โอ้โฮ นี่ สองโลใหญ่ ๆ อย่างงี้เลยค่ะ
แล้วก็มีร้านนี้ร้านเดียวนะ
อืม ใช
ที่ว่าแป้งสดของบ้านบึง
่ ค่ะ
ร้านนู้นร้านฝั่งนี้ของทุ่งเหียงนั่นแหละแต่เขาก็เขียนว่าบ้านบึง
อาอื ม ค่ะ ขนมจีน ส บีบสดบ้านบึงนี่เหลือ เหลือเจ้านี้เจ้าเดียวเนาะ ที่เป็นเส้นสดเนาะ เป็นของบ้านบึงแท้ ๆ ใช่ไหมคะ
อ่าเนี่ยมีร้านเดียวเนี่ยแต่ร้านอื่นก็ไม่ใช่ของบ้านบึงเขาของทุ่งเหียงเขาก็เขียน
อา ค่ะ ค่ะ หนู
เขาก็
บ้านบึง
นะซื้อ
เขียนว่าขนมจีนบ้านบึงเหมือนกัน
ค่ะ อืมแต่
ของเขาเป็นของทุ่งเหียงอำเภอพนัสนิคม
ค่ะอ๋อ ของเรานี่บึงแท้ ค่ะ
เนี่ยของที่ว่าดั้งเดิมเลยทำให้แม่คำพัว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ไอ้ หนูนะซื้อไปใช่ไหม เขาก็มีป้ายใช่ไหม เขาตามมาวันนั้น
อ๋อ
เขาบอกเขาอยากกินมาก ปกติถ้าหนูไปอะ หนูก็จะซื้อไปฝากเขาตลอด
เนี่ย
อืม
โทรได้
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ใส่ป้ายแล้ว
นี่เลยนะคะ อา นี่เลยนะคะ ถ้าใครอยากกินขนมจีนนะคะ ขนมจีนเจ้ง้อนะคะ อยู่ในตลาดหนองชากนะคะ
อ่าตลาดพัตเตอร์ตลาดหนองชาก
มาเลยค่ะตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เบอร์โทร อ่า วันนั้นลูกค้า ลูกค้าหนูน่ะค่ะ หนูซื้อไปฝาก แล้วคราวนี้หนูไม่ได้ไปหาเขานาน
อืม
เขาตามมา มา ข โชคไม่ดี ร้าน ร้านป้าปิด
อ๋อ
เขาไปบอกดูสิเนี่ย ตามมาตั้งแต่สมุทรปราการ ขับรถมา จะมาซื้อน้ำยา
สงสัยวันอังคารมั่งมาวันอังคารวันอังคารส่วนมากจะหยุด
ค่ะ โอ้ เขาบอกว่าเจ๊อะโชคดีมากเลย ไปร้านปิดอีก เขาบอก แต่ถ้าหนูไปหาเขาทีไรหนูก็จะซื้อไป ไม่งั้นเขาจะถามหา
อืม
เขาชอบกิน
วันอังคารร้านจะปิดป้าจะไปบีบขาเพราะล้มที่ตลาดเนี่ยห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ จะปิด อืมค่ะ ค่ะ
หัวเข่าไปกระแทกกระแทงอ่าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือว่าเปิดทุกวัน หยุดทุก หยุดวันอังคารนะคะ อ๋อ วันอังคารหยุดนะคะ ร้านขนมจีนเจ้ง้อนะคะ น้ำยาปู น้ำยาปลานะคะ Confirm ว่าร้านนี้อร่อยค่ะ เพราะว่าป้าซื้อ
แล้วก็ธรรมดาแล้วเนี่ยช่วง
ป้าซื้อประจำ
ช่วงบ่าย
อือฮึ
ช่วงบ่ายเนี่ยวันธรรมดาแล้วเนี่ย แต่วันเนี้ยหยุดไม่ได้ทำห่อหมก
ค่ะ ค่ะ เออ ใช่ ๆ หนูก็เคยซื้อค่ะ ห่อหมกอะ
อ่า
อา
อันนี้
มีห่อหมกด้วยใช่ไหมคะ
อ่ามีห่อหมก มีปูมีปลา
อืม
มีทะเล
ค่ะค่ะ ทำห่อหมกด้วยนะคะ อ่า ห่อหมกก็จะไม่ได้ทำทุกวัน แต่ว่าขนมจีนก็คือขายทุกวันเว้นวันอังคาร อา
พอดีตอนนี้มันเชียงเม้งอะไรอยู่
ค่ะ ช่วงเชงเม้งอะเนาะ
วานนี้ยังทำอยู่เลยอยู่แบบนี้
ค่ะ ค่ะ นี่เลยนะคะ น้ำยาปู
แล้วพรุ่งนี้จะหยุดไหว้พ่อเดี๋ยวมัน
อืม ค่ะ น้ำยาปู อ่า นี่คือ หนึ่ง ชุดนะคะ อืม ชุดนี้ก็คือ สองร้อย บาทนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นชุดใหญ่ ก็คือได้ขนมจีน หนึ่ง กิโลนะคะ แล้วก็ได้น้ำยาปูถุงใหญ่อย่างงี้เลยนะคะ แล้วก็มีผักสดให้อย่างงี้ด้วย อืม นะคะ วันนี้ป้าสั่ง สาม ชุดค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางชลบุรีนะคะ บ้านบึงนะคะ ที่ตลาดหนองชากนะคะ อ่า มาได้เลยค่ะ มาอุดหนุนป้าเขาได้เลยนะคะ ขนมจีนเขาคือทำใหม่สดทุกวันนะคะ ชุดใหญ่ ๆ อย่างงี้เลยค่ะ ก็มีชุดเล็กก็มีนะคะ ชุดเล็กก็คือชุดละ หกสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งนะคะ อ่า
อย่างเงี้ยสามชุดชุดละร้อย
อา ชุดละ ร้อย อ่า ก็จะได้ขนมจีนแบบนั้นครึ่งโลใช่ไหมคะ
ครบละสาม
อืมครบแล้ว สามชุด
ห้าร้อยสี่
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง อ่า ยูทูบลุงป้า แฟมิลี่ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า ถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาสั่ง สั่งก่อนมาก็ได้ หรือว่าโทรถามก่อนก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ